ถ้าคุณอยากจะเป็นนักธุรกิจนะคุณต้องมีอีโก้เพียงพอที่คิดว่าสินค้าหรือบริการที่ตัวเองจะสร้างอะมันดีกับสิ่งที่มีอยู่ในตลาดอยู่แล้ว การเป็นนักลงทุนเหมือนกับว่าคุณอยากจะลงทุนกับ healthcare คุณก็ลงทุนกับโรงพยาบาล ธุรกิจที่มีโครงสร้างอยู่แล้ว ธุรกิจที่มีลูกค้าอยู่แล้ว มีผลกำไรอยู่แล้ว มีวิธีการทำงานอยู่แล้วโกยเงินเข้ามาได้อยู่แล้ว ลงทุนง่ายกว่าครับ แต่ว่าถ้าคุณมั่นใจว่าคุณสามารถสร้างสินค้าหรือบริการที่ disrupt สิ่งเหล่านั้นได้ผมว่าอันนี้คือมันต้อง take another level of ทั้งความกล้าหาญและความฉลาดด้วยเนาะแล้วก็ความสม่ำเสมอในการสร้างสินค้าและบริการที่ disrupt ตลาดให้ได้ส่วนแล้วแต่ว่าคุณจะเลือกช่องทางไหนครับ ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าตัวเองมีความสามารถมากพอในการสร้างสินค้าและบริการก็จงเป็นนักลงทุนแต่คุณต้องมีเวลาวอร์เรน บัฟเฟตบอกตลอดเวลาครับ จริงๆนะวอร์เรน บัฟเฟตไม่ได้เป็นคนฉลาด ถ้าเขาเป็นคนฉลาดมากๆ เขาสร้างธุรกิจแล้ว แต่สิ่งที่เขาเลือกที่จะทำเขารู้ตัวว่าเขาไม่ได้ฉลาด เขาเลยเลือกลงทุนกับธุรกิจที่มีคนฉลาด นี่คือสิ่งที่วอร์เรน บัฟเฟตทำและเขายอมรอ ยอมรอที่ว่าเขาบอกว่าตลาดหุ้น ตลาดอะไรก็แล้วแต่เป็นเครื่องจักรในการเอาเงินกับคนที่ไม่ยอมรอไปสู่คนที่ยอมรอ so ถ้าคุณเป็นนักลงทุนจงเป็นคนที่ยอมรอสำคัญมากๆครับ